แล้วดู skin ด้วย ขึ้นข้างบนเดี๋ยว
ดู skin แต่แม่งก็ไม่นิ่งเลยเฮ้ย เลโก้ป่าวะน่ะ
เลโก้ดิ เรามีวิดีโอปืนทองอยู่น่าจะช่วยได้บ้าง น้องปอนโตะนั่นเอง
กูไม่ได้เล่นกูไม่ได้เล่น
ปอนโตะปอนโตะ
มันชื่อฟอนโตจริง
ก็ปอนโตะเลย กูไม่ได้เล่นกูไม่ได้เล่น
เนี่ยฟอนโตจริง
ไม่ได้หมายถึงมึงเลย อุ้ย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 เจ็บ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  มันมันเห็นกูวะ
อะไรขึ้นเหรอจ๊ะ
ไม่รู้คราว วิหลับ อ๋อมันก็มีมันก็มีแบตเตียนอ่ะไม่ใช่นี่หว่าต้อมป้อมธรรมดา ไม่ไม่ไม่ยิงตรงนี้อันตรายมันเห็นมันรู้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 ละมันรู้ละ
ไมล่าโดนแฮ็ก ไฟโดนแฮ็ก
ขวาขวาขวาจัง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 ตายจังตายโอเค ได้ยินเสียงป้อม ป้อมแตกป้อมแตกไอ้นี่ก็แตกพ่อมันก็แตก
แตก ป้อมแตกคนแตก
ซาเลียก็แตกซาเลียแตกไหมซาเลียไม่แตกซาเลียไม่แตกซาเลียไม่แตก
ซาเลียโดนแฮ็ก ซาเลียโดนแฮ็กแล้วเอาเลย
ซาเลียโดนแฮกแต่มันก็ไม่ skill มันก็ไม่ค่อยมีอะไรไม่ใช่หรอ
เอ้ามันก็ใส่ bubble ไม่ได้ไง
<laughs> เย
อ่ะตรงไห้นเนี่ย bubble มันเป็นของสำคัญเลยนะเว้ย
ของสำคัญเลยแต่ cooldown มันก็ไปแป๊บ
ไม่โดนแฮ็ก
กูโดนกูโดนแช่ มีคอยยิงกูก็ไม่รู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้ยินเสียงป้อม
ป้อมจะแตกแล้วตรงเนี้ย ระวังจะมาป้อม มานาโดนแฮ็ก
กูก็โดนกูก็โดน
มอนเตอร์จี้
จบ จังอยู่ไหนจังล่างขวา ออกมาออกมาเฮ้ยเสียงยิงมัน ดูแบบไม่ค่อยเป็นปืนเลยเหมือนของเล่น
ออกแม่งแล้ว
Leave the game แม่งแล้วกันนะ ข้างหลังไหนจังแว
อยู่ข้างบน
อยู่บนอยู่บนมันยิงชิ่งอยู่เฮ้ยซ้ายซ้ายมีมอย เหมยอยู่ตรงนี้กับเจ้เหมยเหมย <laughs> ไม่เป็นไรเข้า point แล้ว นี่แสะ เห็นไหมบอกแล้วปอนโตต้องช่วยเราได้ เออยิงยิงอนาได้แล้ว
ไอ้เหี้ย เป็นละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิด
เออ
เหี้ยเนี่ย
ใครจะเลฟมันไว้ <laughs> เออ
ระเบิดเวลา
โอ้ยแป๊บนึงหมาน้อยเรียกหมาน้อยเรียกกูแป๊บนึง
เหี้ยแล้ว
มาร้อยเรียกทำให้เราแพ้เกมนี้ได้เลยเหรอวะตั้งแต่ดันต้นมาถึงเก็บกดตั้งแต่ต้นเกม
มาแล้วคราว
<laughs> มาน้อยเรียกสามารถทำให้เราแพ้ได้เลยเหรอวะ
<laughs> เหลือตั้งหกนาทีเราอาจจะพลิกได้นะ
นี่ก็เฮียแล้วไอ้สัส
โอ้ยโอ้ยต้องถอยก่อนแล้วเพื่อนไม่อยู่เลย
ครับ
Where is your friend? คุณคนนั้นครับ
โอ้ยเฮีย
Destination เลือดไม่พอ อย่าลงไป
ติดแท็บ
ระเบิดเวทีอ้า ชุบเร็วจังวะ ไม่ได้มันนั่นไงมันอะก้น มันอะก้นกู
เอาโอ้ย
อื้อหือ ทำไมวิ่งไม่ทัน อ้าวแอร์เฟียได้หนึ่งครับผม
ก่อนถอยก่อน
จริงจริง เลือดเจ้าไม่โอเค เฮ้ย เก็บยาดีๆนะ เรียบร้อย ไอ้เหี้ยเฟรินเซียโล
การไปดูหมา
พีรพาดมายัง
ดูหมาทีเดียวเลย
โอ้ยโอ้ย ใครมีอะไรไหม
มีมีมีเอา มีรถถังฝั่งทนตายแล้วหนึ่ง
หมอนะ
ฆ่ามันบอลเออเออวลาดิเมียร์ปูติน ขวาขวาขวามีตัวระเบิดเออเออตรงนี้ดิคราว เอากูเอากูไปแอบข้างหลังมันเอากูไปแอบข้างหลังบ้านมันเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
ได้เปล่าทันเปล่า
ไอ้เหี้ยมันรู้ไอ้สัตว์มีคนรู้แล้วคนหนึ่ง สองคนแล้ว โอ้อาริกาโตไซมัส นี่นี่ปอนโตปอนโต
นี่
ไอ้เหี้ยปอนโตไอ้ซ่า
เฮียเราต้องเป็นสตรีมเมอร์ที่นิสัยดีกว่านี้ดิวะ
โด เวริเฟียโซ
แต่ละตัวไอ้เหี้ย
นี่ไงแม่งรวมรวมกันดิ โอ้ยยังเละ มีไฮโนน ทำไมวะทำไมมันได้
มึงไงนูเหี้ยตอนเขาตายสี่ห้าตัววะไอ้
ทำไมได้ตัวเดียววะไฮโนน
มันมันรีบไงมันรีบ
ไอ้เหี้ยแบบนั้นแบบน่าจะทั้งทีมแล้ว
จริงเหรอวะ
ตะโขบมันไม่เร็วอะ
มันเหมือนมันมันไม่เห็นในปอนด้วยเหรอวะ
ทำไมมึงได้กัน ได้กันกี่วินวะน่ะ เว้ย